สวยจริงๆเลย ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ชมสมาชิกของต้นฮีโร่ชาแนลทุกคนนะครับผม นี่วันนี้เราจะมาอวดของกันนิดนึงนะครับผม แต่ไม่ใช่รายการอวดของเดย์นะครับผม เป็นรายการที่พี่ต้นจะมารีวิวนะครับผม มันจะมีนี่ครับผมเซ็ตโคคาโคล่า No Sugar ที่เป็นของพรีเมียมจากโค้กนะครับผม และพี่ต้นจะมีคลิปเสริมนะครับ คือการรีวิวของที่เป็นของ SF แล้วก็ Major ได้แก่นี่ครับ SF นะครับเป็น mug นะครับผมเป็นแก้วน้ำของธานอสนะ แล้วก็มีถังป๊อปคอร์นของฝั่ง SF แล้วเราก็จะมาดูถังป๊อปคอร์น Easter Egg นะครับผมมันเป็นทรงไข่นะครับ เป็นธานอสในเวอร์ชัน Armor นะครับผม แล้วก็เขาก็ให้แก้วแบบนี้มานะครับ เป็นแก้วธรรมดานะ กับรายการของเราวันนี้นะครับน้องๆคนใดที่รักคลิปนี้ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมที่ติดตาม แล้วก็พยายามบอกให้พี่ต้นไปซื้อกล่องแบบนี้มาเนี่ย บอกเลยนะครับว่าพี่ต้นเองต้องขอบคุณน้องที่ทำงานของพี่เบ๋มากๆเลยที่สั่งกล่องนี้ให้นะครับผมระหว่างที่พี่ต้นไปอิตาลีนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดีกว่า เขาว่ากันว่าเซตนี้เนี่ยมันมี 7 กระป๋องนะครับผม เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ 7 กระป๋อง แต่ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนจะมีทั้งหมด 12 แบบนะครับผม แต่เขาบอกว่าในกล่องเนี้ยมันแถมตั๋วหนัง เรามาดูกันดีกว่าว่าจริงหรือเปล่านะครับผมคือ
ซึ่งเป็นตัวหนำที่หมดอายุแล้วหลังจากที่เราแกะมา
เฮ้ยยังไม่หมดนะครับผม ก็แพ็กเกจนะต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นลักษณะแนวตั้งที่สามารถวางโค้กได้7กระป๋อง เขาว่ากันว่าลายมันสวยมากและตอนนี้ 7-Eleven มีขายแล้ว ถ้าโค้กนะครับโคคาโคล่าดูอยู่มีแพ็กเกจหรือมีของดีๆแบบนี้อยากให้เดอะต้นฮีโร่แนะนำน้องๆ หรือรีวิวให้ดูอย่าลืมติดต่อมานะครับผม มา เดี๋ยวเรามากรีดกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกรีดนะครับ อันนี้ใช้กรรไกรได้นะครับผม พี่ต้นแบบโหฟินมากคือตอนที่เมื่อวานพี่ต้นไปเอาของนะครับที่ทำงานพี่เบ๋เนี่ย น้องเขาแกะออกมาอย่างดีเลยน้องแพรน้องพลอยนะครับผมโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
เสร็จยัง
เริ่มได้เลยได้เลย่
เริ มแล้วครับ
อ้าว โอเค พี่เบ๋เนี่ยชอบถ่ายแบบทีเผลอนะครับน้องๆนี่โอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหล่นเราต้องลูดขึ้นมาก่อนครับลูดเหมือนลูดเสานะครับน้องๆไม่ใช่ พี่ต้นก็นี่อันนี้คือจะเป็นเหมือนกับเป็นบาร์โค้ดนะครับผมแต่ละแพ็กเกจจะบาร์โค้ดไม่เหมือนกันนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนนี่ครับผมมาดูใกล้ๆกันเลยครับพี่เบ๋มาดูตรงนี้ครับผม ว้าว Amazing Thailand มาก เดี๋ยวพี่ต้นขอแกะก๊อตเทปตรงนี้ก่อน ใครแอบแปะมาเนี่ยโคคาโคล่าหรือเปล่านะครับ โอเค เรามารูดพร้อมกันนะครับ 5 4 3 2 1 ตื่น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 จู ว้าว Amazing เอาตั๋วไปไหนอะ ตั๋วอยู่ไหน ตั๋วอยู่ข้างในแน่ๆเลยนะครับ ลายก็จะมี Iron Man นะครับผม Captain America นะครับ Thor นะครับ Black Widow The Hulk นะครับผม แล้วก็ ไอตัวนี้เป็น Hawkeye แล้วพี่ต้นคิดว่านี่น่าจะเป็นกัปตันมาเวลนี่แต่ประเด็นคือ Hulk พี่มันบุบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะลองดึงออกมาให้น้องๆและท่านผู้ชมทุกคนดูนะครับผม กระป๋องนะครับผมเป็นแบบนี้น้องๆ เป็นโค้กทรงโคคาโคล่า no sugar ขนาด 325 มิลลิลิตรนะครับ พี่ต้นเองคงไม่แกะโค้กกินนะ ถ้าไม่หิวจริงๆนะครับผม นี่ครับ เป็นลายของ Iron Man นะครับผมลายกัปตันอเมริกาตัวนี้เป็นชุดแบบใหม่ที่กำลังจะฉายในหนังนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคนนี่ และก็ต่อมานะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นหมุนอย่างนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็นตอร์นะครับผมตอร์นะ โอเคเดี๋ยวพี่ต้นวางไว้อย่างนี้พี่เบ๋บอกว่าให้วางอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆหมุนไป ต่อไปเป็น The Hulk นะครับผมนี่เป็นชุดแบบใหม่นะครับน้องๆ The Hulk นี่ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นกัปตันมาเวลนี่ครับ แล้วก็ Hawkeye แล้วจบด้วย Black Widow นะครับ โอ้เจอตั๋วแล้วน้องๆท่านผู้ชมทุกคนครับผมตื่นตื่นตัวฟรีฟรีฟรีตัวฟรีฟรีว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดอายุวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่กันเนาะ31 July oh my god นี่มันเป็นส่วนลดหรือเปล่า เป็น deluxe seat นะครับผม 2 ที่นั่งนะ ว้าว ก็เดี๋ยวไว้ทำรายการดูหนังกันเบแล้วกันเผอิญว่าพี่ต้นเพิ่งได้มา นี่ถ้าได้มาก่อนนี่คงไปใช้ดูหนัง The Avenger แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมตัวกล่องค่อนข้างสวยแล้วก็แข็งมากเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ต้นขอเวลาสักครู่หนึ่งขออนุญาตเก็บก่อนเพื่อที่จะมารีวิว compare ตัว Major กับ SF นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับไปเลยครับน้องๆท่านผู้ชมสมาชิกของ เดอะต้นฮีโร่จริงๆนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลยนะครับน้องๆท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยวพี่ต้นจะเริ่มรีวิวจาก SF ก่อนเลยนะครับผมเหมือนเดิมครับผมเราไม่ได้ต้องการที่จะเป็นการ spoil หรืออะไรก็ตามนะครับผมแต่ต้องบอกน้องก่อนว่าใครที่เป็นนักสะสมนะ ตอนนี้เริ่มขายแล้วนะครับทั้ง SF แบบนี้แล้วก็ Major นะครับใครที่ดูคลิปอวดของเดย์น้องจะทราบกันดีว่าพี่ต้นรีวิวของ Infinity Gauntlet ไปแล้ว ที่เป็นถังใส่ sausage ก็คือถังใส่ไส้กรอกวันนี้จะมารีวิวแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะครับผม และไม่แน่วันนี้พี่ต้นเองอาจจะพาไปซื้อตัวอื่นอีกหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยตัว SF นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปีนี้ของ The Avenger เนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะมาก ทั้งตัว Topper เองนะครับผม จริงๆแล้วน้องๆ หลายๆคนบอกว่าให้พี่ต้นรีวิว Topper เนาะเดี๋ยวยังไงถ้าคลิปนี้นะครับส่งถึงมือของ SF แล้วเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเห็นแล้วเนี่ยอยากจะส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ผมได้รีวิวให้น้องๆและท่านผู้ชมดู ก็สามารถส่งมาได้เลยนะ topper สวยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผมเป็นลักษณะของพลาสติก เป็นโพลีไวนิลเอ้ยไม่ใช่โพลีไวนิลคลอไรด์น่าจะเป็นโพลีเอทิลีนนะครับหรืออาจจะเป็นโพลีคาร์บอนนะเพราะตัวนี้มันไม่ได้เขียนไว้ แต่ในมุมพี่ต้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของของแข็งนะครับผมมันมี 2 แบบคือโพลีเอทิลีนนะครับกับโพลีคาร์บอนแต่โพลีคาร์บอนมันทานไม่ได้นะครับตัวฝาเนี่ยจะเหมือนกับงานของกัปตันอเมริกาไอ้กัปตันมาเวลครั้งก่อนนะครับผมหลอดจะเป็นทรงแข็งเดี๋ยวพี่ต้นจะ test ให้ดูนะครับน้องๆ แดงแป๊ดแล้วน้องๆซาดิสป่ะนี่แล้วก็ด้านบนครับน้องๆและท่านผู้ชมทุกคนก็จะเป็นรูปถุงมือของ Infinity Gauntlet นะครับผมคือทำออกมาดีนะตอนแรกพี่ต้นคิดว่ามันไม่ใช่ลายนูนนะเนี่ยมันเป็นลายนูนๆเดี๋ยวลองให้พี่เบสรูปๆหน่อย นะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยมันเป็นพลาสติกสีทองนะครับเป็น gold resin ซึ่งเป็นลักษณะการผสมกันระหว่างสีส้มสีเหลืองนะครับแล้วก็ใส่ตัวพวก glitter ลงไปนิดนึงนะครับผมตัวพลาสติกด้านในก็จะเป็นลักษณะการฉีดแบบนี้ใครที่เคยดูคลิปพี่ต้นจะรู้ว่าลักษณะการฉีกแก้วจะเป็นแบบไหนตัวนี้เป็นแบบ blow mold ก็คือตัวด้านบนจะฉีดแบบนี้เนาะแล้วพลาสติกก็จะลงมาแม่พิมพ์ก็จะวิ่งมาวิ่งอย่างเงี้ยชนอย่างงี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่เกลียวนะครับน้องๆด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับถุงมือของ Infinity Gauntlet แต่เป็นทรงแบบเป็นทรงตรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับผสมผสานกันระหว่างชุดเกราะของธานอสน้องๆสังเกตเห็นไหมเหมือนชุดเกราะธานอสเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเอาถุงมือของธานอสมาใส่นะครับแล้วก็ผสมกับชุดเกราะนะครับก็ดูสวยอีกแบบนึงนะครับในถุงมือแบบนี้สีทองก็เป็นสีทองที่ค่อนข้างสวยนะแต่เวลาพี่ต้นสงสัยนิดนึงครับน้องๆพอเวลาเราปิดฝาใช่ป่ะโดยพื้นฐานส่วนใหญ่เวลาเราจะดูดน้ำเนาะเราต้องดูดจากด้านนี้ใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะให้ Infinity Gauntlet มันตรงเท่ากับว่าเราต้องให้เป็นด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหมแต่พอเวลาเราดูดปุ๊บหมุนด้านมา มันกลายว่ามันดูดแล้วเราไม่เห็นหน้านะครับผมสำหรับของ SF ในพี่ต้นถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากได้มารู้สึกจะ329 บาทนะครับผมส่วนตัวถังเนี่ยเป็นถังแบบนี้นะครับผมน้องๆเป็นการสกรีนลายโดยปกตินะครับก็จะมีตัวละครที่อย่างที่พี่ต้นเคยบอกคือจะหาตัวละครแบบนี้ในหนังแบบนี้ครบทีมแบบนี้ยากมากใครที่เคยดูปี 2002 ไอ้2012 จะรู้ว่า Avenger ภาคแรกเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นการรวมทีมที่ครบแบบนี้หลังจากนั้นมาในปีเนี่ย2019 วันที่ 24 ที่เราจะไปดูกันเนี่ยจะเป็นลักษณะการรวมทีมแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในฉากจบที่ฟินๆกัน3ชั่วโมงนะครับผมใครที่ชอบดูหนังแนวนี้ต้องไปดูเป็นคนจริง Day One นะโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเคสต่อมาของ Major นะครับใน Cineplex นะครับอันนี้พี่ต้นได้มาจากสาขา Paragon นะครับตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณ100ใบได้นะครับผมที่สำคัญเลยตัวนี้เป็น Easter Egg ล่าสุดพี่ต้นไปสำรวจตลาดของแหล่งซื้อขายพวกแก้วน้ำมาแล้วภาคแรกตอนนี้ประมูลกันอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมนี่ภาคแรกใครที่เคยดูก็คือ Infinity War โทษทีครับภาค 3 ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะมี Easter egg เหมือนกันแต่สิ่งที่พี่ต้นประหลาดใจมากคือ Major เขาให้เป็นแก้วแบบนี้มาจริงๆต้องเป็นแก้วลาย Major นะครับน้องๆแต่เผอิญว่าแก้วแบบนี้คือแก้วธรรมดานะครับผมเขาก็เลยใช้เป็นลายนี้แทนนะครับผมเท่ากับพี่ต้นมีเฮลบอย2ใบแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันเฮลบอยนี้พี่ต้นไม่รีวิวเนาะเพราะว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นแยกส่วนให้น้องๆดูก่อนก่อนจะแยกส่วนก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผมตัว Easter egg เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นไข่ทรงกลมนะครับส่วนประกอบจะมีส่วนหัวแขนสองข้างแล้วก็ท่อนนี้แล้วก็ท่อนขานะครับผมเปิดจากด้านบนนะครับป๊อปคอร์นจะเป็นขนาดประมาณ 85 ลิตร85 นี้นะครับ ml นะครับก็คือ85 ออนนะครับก็คือใส่ป๊อปคอร์นได้ 85 ออน โดยส่วนใหญ่พื้นฐานเนี่ยการใส่ป๊อปคอร์นคือเขาจะใส่ลงไปในนี้ แต่จะมีบางสาขาที่เขาใส่ป๊อปคอร์นแยก แต่บางสาขาเขาจะใช้วิธีที่เขาเรียกว่าไคเซนมาแล้ว คือการเอาถุงป๊อปคอร์นสวมลงไปนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นแยกส่วนให้น้องๆดูนิดนึงนะครับ เราจะหมุนแบบเดิมนะครับผม เวลาล้างก็จะง่ายขึ้นนะครับเขาก็คือจะหมุนออกมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างป๊อปคอร์นก็จะง่ายขึ้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่ต้นถามว่าอันนี้สวยไหมกับราคา 349 บาท จริงๆ พี่ต้นเป็นสายที่เก็บเกี่ยวกับพวก head มากกว่าเกี่ยวกับพวกหัวนะครับ แต่พี่ต้นเป็นคนที่เก็บธานอสก็เลยจำเป็นจะต้องไปซื้อแบบนี้มาก่อนนะครับผม น้องๆ คนใดที่เคยเห็นตัวภาคแรกนะครับผมที่เป็น Infinity War เนี่ยแนะนำพี่ต้นหน่อย พี่ต้นจะลองซื้อมารีวิวแล้ว compare น้องๆดูนะครับผมแน่นะครับ นี่คือ SF กับ Major นะครับผมขออนุญาตเก็บนี้ออกไปก่อนเนาะนี่คือความสวยงามที่มาพร้อมกับความแตกต่าง น้องลองคิดสภาพดูสิ ถ้าแฟนน้องถือแก้ว SF หรือว่าครอบครัวน้องถือแก้ว SF ตัวน้องถือถังของ Major แล้วลองไปดูโรงหนังสักที่หนึ่งแล้วถือไปคู่กัน มันจะเท่ขนาดไหนลองคิดดูนะครับผม พี่ต้นเองกะว่าจะทำแบบนั้นในวันแรกนะครับผม เอาทั้ง SF เอาทั้ง Major ไปดูโรงหนังสักที่หนึ่งนะครับผมอย่าง
เขาไม่ให้เข้า
สรุปว่าเขาไม่เข้าไม่ใช่
อืม
พี่ต้นซื้อตั๋วไปแล้วนะน้องๆ พี่ต้นซื้อตั๋วคนจริง Day 1 รอบ3ทุ่ม
หรือตีสาม
จบตีหนึ่งตีหนึ่งพอครับ
ตีสามเปล่า
แล้วก็เขามีรอบตี 3นะน้องๆ เป็น Infinity War แล้วก็ต่อด้วยรอบ6โมงเป็น Endgame นะครับ ใครที่ต้องลางานนะครับผมทำใบลางานไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครต้องลาออกนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับผม โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมนี่เรามาอวดกันแบบนี้นะครับ น้องๆคนใดนะครับ เพื่อนๆคนใดและสมาชิกคนใดนะครับ ที่รักและคิดถึงในความเป็นเดอะต้นฮีโร่กลับมารีวิวแบบนี้แล้ว อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผม และที่สำคัญเลยกิจกรรมเราจะมีแล้วนะ พี่ต้นจะพูดเสมอนะ อย่าเพิ่งมาแบบอันนี้นะครับ อย่าเพิ่งแบบเฮ้ยพี่ต้นครับขอของเล่นหน่อย น้องต้องมาร่วมสนุกเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเขานะ เพราะว่าอยากให้ร่วมสนุกจริงๆ เพราะกิจกรรมการตอบคำถามของพี่ต้น พี่ต้นอยากจะรู้ว่าเฮ้ยความรู้สึกน้องๆเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งรอไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เดอะต้นฮีโร่ชาแนลต้องลาไปก่อนกับ Coca-Cola Set Premium แบบนี้และ SF กับ Major น้องๆ คนใดสนใจไปตามห้างได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เดอะต้นฮีโร่ชาแนลขออนุญาตลาไปก่อนนอนหลับฝันดีขอให้ทุกคนมีความสุข รักในสิ่งที่ชอบ รักในสิ่งที่เราสะสม เพราะทุกอย่างนั้นมันมาจากความภาคภูมิใจของเราเอง บ๊ายบาย I love you.